ปีแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะเคยเล่น มา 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 มาไม่เกดีวดีเจดีวดีมาเจดีวดีเจดี ฉันไม่เคยใช้อะไรเลยแต่ว่าสิ่งที่ฉันใช้เยอะที่สุดก็คือนี่ แต่ว่าสิ่งที่ฉันใช้น้อยที่สุดก็คือ น้อยที่สุดก็คือไอสิ่งนี่ เซิร์ฟนี้ผมไม่เคยจะได้ชนะเลย เซิร์ฟนี้ผมไม่เคยชนะเลย เพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ก็ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นมากี่วันแล้วนะท่านผู้ชมผมไม่ได้เล่นมากี่ปีกี่วันแล้ว ผมลืมไปแล้วเนี่ย ผมมี2 อัน No ผมไม่เทรด คือผมเคยเทรดนะครับ ไป ผมยังจำได้นะครับมันเล่นยังไงอะ เฮ้ยไอ้นี่ คือ ผม ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วนะครับ ผมเลยกลับมาเล่นผมสงสารไง เอ้าผมไม่เห็นบอลน่ะผมไม่เห็นบอลไม่เห็นบอลครับไม่เห็นบอล ผมไม่เห็นบอลนะครับผมไม่เห็นบอล อะไรเลขหนึ่งอะไร พอผมกดแล้วมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ ผมจำไม่ได้ แบบอะไรวะเนี่ย ผมจำไม่ได้นะครับผมไม่ค่อยได้เล่นนานละ ผมไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะครับท่านผู้ชมผมเลยจำไม่ค่อยได้ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ผมต้องเล่นซิปล็อกนะครับเพราะผม ไม่ได้เล่นนานละ ปิ้วนี่ยิงจากบนฟ้า เกมนี้ที่รู้ผมเคยถ่ายคลิปนะครับ นี่ผมจะเอาบอล โอ้ผมกดไม่ได้อะผมกดไม่ทัน ว่ะเฮ้ยแสดงอารมณ์ แสดงอารมณ์ว้า ว้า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  Baby, where is the no?
สมัครได้เอง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอน
ตืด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 
ไม่มีเงิน
ตืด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 
สมัคร
ตืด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 
5,000 บาทต่อเดือน 800,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.5% ต่อเดือน ที่สำคัญขอวงเงินไว้ก่อนเผื่อฉุกเฉิน ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย อันนี้ดีมาก สมัครง่ายๆ เข้าไลน์คุณผู้ชมดูตามภาพกดไปที่
It's pretty what is the what is good is
เอาไว้
it's pretty what is the way is
หลังจากนั้นกดสมัครไลน์
is the way
คุณผู้ชมทำตามขั้นตอนที่ขึ้นมาเลยครับ นอกจากนี้ ก็ยังมีบริการอื่นๆอีก เช่น Line BK Alert แจ้งเตือนเงินเข้าออกออนไลน์ฟรี สแกนจาก QR code พร้อมเพย์จากหน้าจอรวมถึงซื้อประกัน Line BK
ผมเล่นหน่อยนะครับ ผมเล่นมุกหน่อย
ที่สนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านแอดไลน์เป็น Line Official Account ที่ @LINEBK หรือว่าสแกน
เฮ้ย มองไม่ทันอ่ะ เฮ้ย ไอเลว ไอเลว ไอมองไม่ทัน ยาแสดงอารมณ์ แสดงอารมณ์ แสดงอารมณ์ยันยอยเยสวี แสดงอารมณ์ ว้า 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 โยโยโยไอซิกาดิโยดิวอาซิซิดิวดิอาเยวเอโฮ
Line BK
อะไรวะเนี่ย เวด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  เดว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  เดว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  เดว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  เดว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  เดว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  ผมเปลี่ยนดาบแล้วว้าว Oh my gosh Oh my goodness โอ้มันโคตรเท่เลยอ่ะ มันเท่มาก มันโคตรเท่เลยอ่ะ ผมขอหาก่อนได้ไหมครับ โอ้มันโคตรเท่เลยอ่ะ มันโคตรเท่เลย ผมไม่ได้เล่นนานนะผมไม่ได้เล่นนานผมไม่ได้เล่นนานเด้อ ผมไม่ได้เล่นนานนะผมไม่ได้เล่นนานนะผมไม่ได้เล่นนานนะ ผมไม่ได้เล่นนาน อ่อน ออมให้ผมด้วยนะ ผมไม่ได้เล่นนาน Thank you ฮะ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมคุยกับแม่นะครับ ปิ้ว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  ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว ปิ้ว ตึก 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 ตึกตึกตึก ตึก ตึก ตึกตึก ตึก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  ตึก ตึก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  ตึก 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 มันต้องลงที่ตรงนี้แหละ โอ้ชนะ เฮ้ย yo what you fuck where do you go what do you what da da what da da what da di da di ah da da ah da da ah da di Yes me mo ah da di ah wa da ah wa da ah wa di ah da di ah da da นี่โคตรเร็วเลยอ่ะ มันคือดาบอะไรอ่ะ มีสองดาบเหรอ มีแบบดาบคู่ด้วย จะหมดเวลาเหรอ โอ้ยไม่อยากให้หมดเวลาเลยอ่ะ นี่มือ อ้าว ยายจะนอนแล้วเหรอ
ครับผม
อ้าวแล้วถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
จะ5 ทุ่มแล้ว
ยายเนี่ยขอถ่ายคลิปก่อนได้ไหม
มันดึกแล้วครับ
ยายถ่ายคลิปอยู่